วิธีดูเลขที่บัญชีใน BualuangM แอปธนาคารกรุงเทพทำยังไง สอนแบบละเอียด ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เข้าแอป BualuangM ใส่ PIN ให้เรียบร้อย จากนั้นเลือกบัญชีด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นบัญชีของเรา ซึ่งจะมีการปิดเลขที่บัญชีบางส่วนเอาไว้นะ ก็ให้กดเข้าไปบัญชีที่เราต้องการจะดูเลขบัญชีได้เลยนะครับ หน้ารายละเอียดบัญชีเนี่ยเราก็จะเห็นรูปดวงตาอยู่ข้างๆเลขที่บัญชีนะ ก็กดเข้าไปได้เลยนะ ก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาจากด้านล่างนะ ว่าเลขที่บัญชีของเราเนี่ยคือเลขอะไร จะจดหรือจะกดคัดลอกไปก็ได้นะครับ เพื่อไปทำการวางหรือเพสใน ไลน์ Facebook หรือที่ต่างๆที่เราต้องการนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการดูเลขที่บัญชีของธนาคาร กรุงเทพผ่านแอป BualuangM นั่นเองสำหรับคนที่ทำตามที่ผมบอกแล้วและทำได้แล้วนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเนี่ยทำได้แล้วนะ ผมจะได้รู้ว่าเออมันมีคนทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามมาช่วยตอบหรือช่วยแก้ไขปัญหาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ลองดูใน playlist หรือว่าดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ถามดูนะครับ ผมจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์ ปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย